หนึ่งนัดนะครับ Shooter are you ready?
Ready.
Stand by. เอาใหม่ไม่เป็นไร
โดนอะไร โดนเหล็กใช่ไหม
0.99 วินาทีครับ เอาใหม่ เอาใหม่
เมื่อกี้ดุกดิกเลย โอเคแทง
สมาธิมาครับ เมื่อกี้ 0.99 นะ Are you ready?
Ready.
Stand by. โอเคครับลดปืนลงยังไม่ต้องเคลียร์ก่อน 1.08 วินาที ต่ออีกหนึ่งนัดนะครับ
อันไหนฮะขวา
เบ้าขวาครับ Shooter are you ready?
Ready.
Stand by. โอเคครับยิงจบปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืนครับ 1.21 นี่คือตัวเลขชนะนะครับแล้วลดปืนลงนะครับ ทดสอบกันดูนะครับว่า Option 1 นะครับ ในท่า Low Ready ใช้เวลาเท่าไหร่ Shooter are you ready? เป้ากลางก่อนนะ
Ready.
Stand by. ลดปืนลงยังไม่ต้องเคลียร์ครับ 0.94 ไวมากแต่ไม่โดน เอาใหม่ <laughs> พี่โก้อย่าหัวเราะน้องดิ
<laughs> ดีนะพี่โก้ทำไว้ให้ก่อน
โอเค เอาใหม่
ทำให้ดูแล้วน้องจะ
ใช่
ทำตาม
สมาธิกลับมานะครับ โฟกัสไปที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ทาบเหนี่ยวนะครับหนึ่งนัดเหมือนเดิมที่เป้ากลางนะครับ Shooter are you ready?
Ready.
Stand by. โอเคครับลดปืนลงยังไม่ต้องเคลียร์ครับ เยี่ยมเลย 1.02 นะครับ ต่อไปเป็นเป้าทางด้านขวาเหมือนเดิมนะครับ สมาธิมาครับ Shooter are you ready?
Ready.
Stand by. โอเคครับ ยิงจบปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืนครับ 0.91 ครับ
นี่
น่าจะเป็นเรื่องอายุชัดๆเลยนะครับ อันนี้
อายุ
28 กับ 39